ปัญหาต่อโทรศัพท์กับ toyota revo
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่
สวัสดีครับ
Toyota Revo นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งให้จอขนาดใหญ่มาเลยนะครับ แล้วก็เป็นจอที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iOS นะครับ วันแรกที่ผมซื้อมานะครับ มีปัญหาก็คือ ผมต่อสายอันนี้นะครับ สายเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับ ต่อเข้าไป ตอนแรกก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิด เปิดรถก่อน อ่า เปิดกุญแจนะครับ พอติดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นคำเตือนอะไรเราก็กดต่อไป ถ้า ถ้ารถคันไหนนะครับ ที่ได้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นตัว Android Auto นี้มานะครับ แล้วโทรศัพท์ของคุณต้องเป็น Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ นะฮะ แล้วพอหลังจากนั้นนะครับ ถ้าคุณใช้สายแท้ต้องเป็นสายแท้ที่มากับโทรศัพท์เท่านั้น
ฝากติดตามช่องนี้ใน TikTok ด้วยนะ
นะครับ สายเทียมไม่ว่าจะดีแค่ไหนนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถ connect ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ต่อเข้าไปเลย ฟึบ นี่ครับ มันก็จะขึ้นถ่ายโอนข้อมูลนะครับ เนี่ยฮะ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะสามารถ เข้าไปใน Android Auto ได้นะครับ มันจะมีแอปอะไรบ้างครับ อันนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่าอันแรกก็จะเป็น Map นะครับ Map ก็เข้าไปดูแผนที่นะครับ เข้าไปดูแผนที่ แล้วก็การเดินทางการเดินทางอะไรได้หมดนะฮะ นะโอ้ มันแสงสะท้อนนะครับ เดี๋ยวปิดแสงแป๊บนึงก่อนนะฮะ อ่ะ อ๋อ เห็นแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เราสามารถฟังพอดแคสต์ได้นะครับ แหมผมก็เลือกไว้นะครับ พอดแคสต์เราจะฟังพอดแคสต์อะไรก็ค้นหาสำรวจได้ตามปกตินะครับ ก็สามารถเลือกเล่นไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูแมปไปด้วยก็ได้นะครับ และเรายังจะ
ในอันดับต้นๆอยู่บ่อยๆนะครับ
กดปิดเสียงก็ได้นะครับกดปิดไป
แต่จริงๆแล้ว
อ่า แล้วกดตรงปุ่มนี้ครับ เพื่อจะย้อนกลับเมนูนะครับ ก็มีโทรศัพท์นะครับ มี Toyota มีขับไปที่ Toyota แล้วก็มีตั้งค่านะครับ ตั้งค่าปรับแต่ง อันนี้ก็จะสามารถอ่าน Messenger แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีเกมให้เล่นด้วยครับ แต่เกมจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อจอดรถนะครับ อืม เราเล่นเกมจับผิดนะครับ เหมาะสำหรับการที่เราอยู่ในรถนะฮะ แล้วก็สามารถเล่นเกมได้นะฮะ อืม เล่นเกมจับผิดนะครับ เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่าเนาะนี่นะฮะ มีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างนะครับ ก็เล่นๆกันไปนะครับ นี่มีผิดด้วยนะ ไม่ใช่มีถูกอย่างเดียวนะครับ คราวนี้ผมยังมองไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่า แล้วจิ้มมั่วนะฮะนี่จิ้มมั่ว เอ่อโอเคนะครับ นี่สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาได้นะครับ ก็จะเป็น Android ที่มีแอปประมาณนี้นะฮะ มีแอปแค่นี้ จริงๆก็อยากจะได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ นะครับ นี่เราก็ปรับแต่งเพิ่มเสียงเพิ่มอะไร
สภาพแวดล้อมของประเทศไอซ์แลนด์
มันก็จะเล่นอัตโนมัตินะฮะ กดปุ๊บมันก็จะหยุดนะ นี่นะฮะ ปัญหาก็คือคุณใช้สายที่ไม่ได้เป็นสายแท้นะครับ มันยังสามารถต่อกับ iPhone นะครับ แต่ iPhone เนี่ยผมกำลังสั่งซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งมา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูในคลิปหน้านะครับ วันนี้โทรศัพท์ของผมเป็น Xiaomi นะครับ ที สิบเอ็ด นะครับ เป็นมันเป็น Android สิบเอ็ด ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ